ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาเจอกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะ ในเพจ Asia Bookie Live Thailand วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลกันค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ อิชิอินะคะ หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนะคะ ได้ให้สัมภาษณ์หลังการแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกนะคะ โซนเอเชียรอบที่ 2 กลุ่ม C นัดที่ 6 นะคะ ซึ่งช้างศึกเนี่ยต้องการชัยชนะและยิงประตูให้มากที่สุดนะคะ เพื่อที่จะให้ทำประตูได้เสียเนี่ยแซงจีนนะคะสำหรับโอกาสในการเข้ารอบต่อไปนะคะ ซึ่งแม้ว่าจะเอาชนะสิงคโปร์ไปที่ 3-1 นะคะ เก็บเพิ่มเป็น 8 คะแนนเท่ากับจีน แต่ว่าประตูได้เสียเนี่ยเท่ากันหมดนะคะ แต่แพ้ head to head ทำให้ไม่ได้ผ่านเข้ารอบ 18 ทีมสุดท้ายในรอบคัดเลือกนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเมื่อวานเฟิร์นเนี่ยไปดูในสนามนะคะลุ้นจนวินาทีสุดท้ายจริงๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่านักเตะเนี่ยทำเต็มที่กันแล้วเราอาจจะแบบจบสกอร์กันไม่ได้ยิงกันไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยเต็มที่กันมากแล้วจริงๆนะเดิมเนี่ยเราจะต้องการที่ 3-0 นะคะ เพราะว่าเกาหลีเนี่ยชนะจีนไปแค่ 1 ลูกนะคะ แล้วก็ จริงๆ แต่ว่าเราเนี่ยมาโดนตีเสมอ 1-1 นะคะ แล้วเราเนี่ยก็ทำประตูกลับมาได้ที่ 3-1 ขาดไปอีกเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นบอกเลยว่าน่าเสียดายมากๆ แต่ก็ อย่าเพิ่งหมดใจนะคะ ก็ช่วยกันเชียร์ทีมชาติไทยเราต่อไปนะคะ และทางฝั่งของอิชิอิเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะว่าผมก็รู้สึกผิดหวังและเสียดายที่ไม่ได้ไปต่อนะคะ ทุกคนทำเพื่อทีมและทำแต่ทุกอย่างมันจบแล้ว หลังเกมเยือนจีนเราไม่ได้ 3 แต้มถือว่าเป็นความรับผิดชอบของตัวผม และทำให้เราเนี่ยไม่ได้ไปต่อนะคะสำหรับผลงาน 4 นัดได้ 5 แต้มในทัวร์นาเมนต์นี้ไม่เพียงพอต่อการเข้ารอบก็ถือว่าน่าผิดหวังอย่างที่บอกนะคะเพราะเป้าหมายของเราคือ 3 แต้มทุกเกมอยู่แล้ว ก็อย่างที่พี่สเตฟานบอกนะคะว่าเราเจอกันช้าไปการที่เขาต้องมาแก้ทุกอย่างต่อจากมาโน่เนี่ยถือว่าเขาทำได้ดีมากๆแล้วนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ข่าวต่อมานะคะ มาทางฝั่งการสัมภาษณ์ของสุพนัทเหมือนตากันบ้างนะคะ ซึ่งสุพนัทเหมือนตาเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะ ว่าก็รู้สึกเสียดายที่ไม่ได้ไปต่อนะคะ แล้วก็ต้องขอโทษแฟนบอลแล้วก็ขอโทษคนไทยทุกคนด้วยนะคะ และมีนักข่าวเนี่ยก็ได้ถามว่าการที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงเล่นที่เบลเยียมเนี่ยมีผลต่อความมั่นใจหรือเปล่านะคะ ซึ่งแบงค์เนี่ยก็ได้ตอบว่าถ้าในความคิดของผมนะคะ ต่อให้ลงเล่นน้อยหรือไม่ได้ลงเล่นเนี่ยแต่การได้ไปฝึกซ้อมนะคะ ได้เจอสิ่งใหม่ๆ มันก็ช่วยยกระดับเรา แล้วก็ช่วยเพิ่มความมั่นใจของเราในการพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่ก็นั่นแหละผลมันออกมาแบบนี้ก็กลายเป็นว่าผมเองเนี่ยที่ทำประตูไม่ได้ที่มีโอกาสเยอะมากนะคะ ก็ขอโทษด้วยค่ะ ก็ต้องส่งกำลังใจให้กับนักเตะทีมชาติไทยของเรากันเยอะๆนะคะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
แล้วเรามาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะ แฟนบอลทีมชาติจีนนะคะ ได้ไปโผล่อยู่ในอินสตาแกรมของอิกซานฟันดี้นะคะกองหน้าของทีมชาติสิงคโปร์นะคะ หลังจากที่จีนเนี่ยบุกไปพ่ายให้กับเกาหลีใต้ที่1-0นะคะ ในเกมนัดสุดท้ายรอบคัดเลือกรอบที่2นะคะ ก็เลยเป็นโจทย์ให้ทีมชาติไทยเนี่ยจะต้องทำประตูให้ได้ตั้งแต่ 3 ประตูขึ้นไปนะคะ ซึ่งทางฝั่งของทีมชาติไทยเนี่ยทางเรานะคะก็ได้ออกนำไปก่อนที่1-0แต่ในครึ่งหลังเนี่ยมันก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญนะคะ โดยอิกซานฟันดี้เนี่ยใช้โอกาสจบสกอร์นะคะ ยิงประตูเนี่ยทำให้ทางสิงคโปร์เนี่ยตีเสมอที่1-1ทำให้บังคับให้ช้างศึกเนี่ยจะต้องเปิดเกมรุกใส่เพื่อยิงประตูให้ได้นะคะ จาก 3-0 กลายเป็น 4-1 นะคะ แต่สุดท้ายนะคะทีมชาติไทยเนี่ยก็ทำประตูได้เพียงแค่ 3-1 ได้เท่านั้นนะคะขาดไป 1 ประตูก็เลยทำให้ทางแฟนบอลของจีนเนี่ยได้ไปคอมเมนต์ใน Instagram ของอิกซานกันเยอะมากๆ ยกตัวอย่างคอมเมนต์ที่เข้าไปคอมเมนต์ใน IG อิกซานนะคะ รักนะน้องชายนายคือฮีโร่ของเรา Chinese Super League ยินดีต้อนรับนายคือฮีโร่ตัวจริงนะคะ you แล้วก็เครื่องหมายมากกว่าซอนฮึงมิน Best of Asia นะคะ ราชานักฟุตบอลของผม เขาคือนักฟุตบอลคนเดียวที่ผมชอบก็อวยกันไปนะคะ หลังจากตัวเองได้เข้ารอบค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติจีนด้วยนะคะ ที่ได้ไปต่อเนี่ยมาต่อกันเลยนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเฟิร์นจะมาอัปเดตนะคะว่า 18 ทีมที่เข้ารอบต่อไปเนี่ยมีทีมอะไรกันบ้างขออนุญาตไม่ต่อเป็นกลุ่มนะคะ ก็มีกาตาร์คูเวตนะคะ ญี่ปุ่นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้จีนนะคะ โอมานคีร์กิสถาน อิหร่านอุซเบกิสถานนะคะ อิรักอินโดนีเซีย จอร์แดนซาอุดิอาระเบียนะคะ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์บาห์เรนนะคะ แล้วก็ออสเตรเลียและปาเลสไตน์ค่ะ ซึ่งการแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่ 3 นะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มละ 6 ทีม ทีมที่จบอันดับ 1 และ 2 นะคะ ของแต่ละกลุ่มจำนวน 6 ทีมเนี่ยจะได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลโลก ในศึกฟุตบอลโลก 2026 ทันทีนะคะ ส่วนทีมอันดับที่ 3 และอันดับที่ 4 ของแต่ละกลุ่มจะต้องไปเล่นรอบที่ 4 Play-off นะคะ เพื่อชิงโควตาที่เหลือค่ะ ก็รอติดตามกันนะคะว่าใครเนี่ยจะได้ไปศึกฟุตบอลโลก 2026 ค่ะ และกลับมาที่ฝั่งของพรีเมียร์ลีกกันบ้างนะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ตัดสินใจให้เอริกเทนฮากในคุมทีมต่อในฤดูกาลหน้านะคะ จากการรายงานของฟาบริซิโอโรมาโนค่ะ อนาคตของเอริกเทนฮากนะคะมีเครื่องหมายคำถามมาตลอดนะคะ แม้ว่าจะพาทีมคว้าแชมป์ FA คัพได้สำเร็จนะคะ ในฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ผลงานในลีกเนี่ยกลับย่ำแย่นะคะ จบอันดับที่ 8 ของตาราง โดยที่ผ่านมาเนี่ยยูไนเต็ดก็มีข่าวเชื่อมโยงกับกุนซือดังหลายคนมากๆนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยฟาบริซิโอ โรมาโนนะคะก็ได้บอกว่าทางกลุ่มทุนเนี่ยได้ประชุมกัน แล้วก็ได้ข้อสรุปว่าจะให้เทนฮากเนี่ยคุมต่อไปในฤดูกาลหน้า และจะมีการพิจารณาเรื่องต่อสัญญาฉบับใหม่ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามกันค่ะว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะคะ ก็ลองให้โอกาสดู เพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกคนเข้ามาแล้วจะทำทีมได้perfect เลยนะคะ ก็รอดูกันต่อในฤดูกาลนี้ว่า ในฤดูกาลหน้าว่าจะเป็นยังไง